เอาละบาดนี้
ป้ามาเตรียมไว้ก่อน
กิจกรรม เกาะมะพร้าว โอ้มีกระป๋อมตัวหนึ่ง
เออเออเออ
ลบเด้อกระป๋อมเด้อ
ไปแห้งๆมันได้กระป๋อม
ฮะภาษา
เล็กน้อยเขาไปกอ
ถ่ายผมหรือเปล่าผมผมกดไว้แล้วแหละ นะถ่าย เดี๋ยวไว้ก่อน
นี่นี่เอาแซงนี่ก่อนเออเอาลงมาผ่าเบิ่งซะก่อนนี่แซงหลายๆนี่ หรือเอาสองหน่วยนั่นก่อน มันอยากติดได้ไหมอันนี้มันแหลม ตึ๊บ
โอ้โห
ตึ๊บ
เราไปก่อนบ่
นี่เอาแซงนี่เอามาเออ
นี่บ่
บ่เออเอาเอารถนั่นก็ได้เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้มาผ่ากินก่อนนี่ ผ่ามะพร้าวอ่อนก่อนมันสิเป็นอยู่ถ้ามันบ่เป็นเอากะก้อนหน่วยเดียว อ่อนโพดเอาหำ
อยากเด้งอยู่นะ
เอามาผ่าดู นี่ผ่าผ่าอันนี้ นักอยู่
อืมหนักตึงเลย
โอ้ยันบ่อนั้นดอก
ไหมมันนะไหม
หมายกินมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวบ้านนี่เนาะบ่แม่นมะพร้าวอัน เออมะพร้าวกะทิธรรมดาเนาะบ่แม่นมะพร้าวน้ำหอมเนาะ
มะพร้าวธรรมดานี่บ่แม่นน้ำหอมของต้นนะน้ำหอมมันหักบกมันบ่อันบ่ มันบ่แก่ ผ่ากินน้ำมันก็ทำ เอาหลอดมาดูดเอาโลดเอาน้ำมัน ยกกินรถ โอ้ยอ่อนทำไมโอ้บ่อ่อนพอดีพอดีกิน
อืมพอดีเลย อ่ะภาษากินแล้ว
พอดีกินมะพร้าวอ่อน
ไหมมาเยอะไหมกินมะพร้าว อ๋ออันนี้
โอ้พอดีเด้อแซงนี่ฮะ
<laughs>
โอ้พอดีพอดี เอาก็เอาจอกมาใส่น้ำก่อน
ครับ
อืมพอดีเลย